พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่จังหวัดกาญจนบุรีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถคม 2506 ในการเสด็จพระราชดำเนิน
ท่านขาปรบมือให้กับภาพที่แสนงดงามบนเวทีด้วยนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจน
ดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงาน วันรวมใจแม่และสตรีไทยถวายแม่ของแผ่นดินกาญจนบุรีได้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะครับ
ท่าน ร้อยโทดร.มนัสนนท์ค่ะ คำว่ามีความมั่นคงนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นคือถือว่าอัญมณีนั้นการพัฒนาสตรีจังหวัดกาญจนบุรี คุณแม่กิมไนนะคะท่านก็เป็นผู้บุกเบิกเรื่องของอัญมณีนิล คุณแม่กิมไนสิริพฤกษานะคะอยู่บนเวทีก่อนค่ะ สาจึงรุ่งเจริญกิจประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งดอกมะลินั้นก็เป็นส่วนประกอบ
ดีก็ได้
รถด้วยนะคะรบกวนค่ะ อีกครั้งหนึ่ง คุณแม่ทุกท่านที่อยู่บนเวทีทั้งได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
สยาม เอกลักษณ์แห่งชาติประกาศนาม สง่างามโดดเด่นความเป็นไทย ประวัติ
นายอดิศรอินตาที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางกิมไนท์สิริพฤกษา
รองประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ
กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ เดี๋ยวทั้ง6ท่านจะขออนุญาตบันทึกภาพ
ลำดับต่อไปสตรีดีเด่น ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี NBT กาญจนบุรีค่ะ
นางสมจิตอุดมสินธารีตันพิริยกุล นางบุญพิน
และจะตามด้วยคุณแม่ส
ทวนค่ะ
คุณแม่ลำแพนสุพรศรีอำเภอทองผา
ค่ะ
จากคุณแม่ทั้ง 13 อำเภอทั้ง 13 ท่าน
โอบอุ้มแล้วก็สร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรีและก็ประเทศชาติของเราค่ะ